รื่องของเหตุปะทะกันนะคะบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาหลายคนกังวลว่าจะกระทบเรื่องของเศรษฐกิจการค้าบริเวณชายแดนหรือเปล่าทีมข่าวของเราไปสำรวจบริเวณจุดผ่อนปรนช่องสายตะกูจุ๊บโกกีที่อำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์นะคะปรากฏว่าก็ยังเห็นคนเดินเข้าออกซื้อสินค้ากันปกตินะคะสอบถามแม่ค้าชาวไทยนะคะเขาบอกกับทีมข่าวของเราบอกว่าจุดผ่อนปรนช่องสายตะกูเนี่ยยังไม่ปิดเพราะว่าโซเชียลแชร์จากข่าวที่ชาวบ้านยังไม่ได้รู้นะคะแล้วก็ไม่ใช่คนในพื้นที่ยืนยันว่าข่าวที่แชร์มาเนี่ยไม่ใช่เป็นความจริงนะแล้วคนในพื้นที่ก็ทราบกันดีว่าด่านยังไม่ได้ปิดเจ้าหน้าที่แจ้งว่ามันไม่เกี่ยวกันนะคะเพราะว่าเขตของเราไม่ใช่เขตที่มีปัญหาแต่ที่ตลาดเงียบเนี่ยเป็นเพราะบ้านเขาถนนหนทางไม่ดีและฝนตกเกือบทุกวันดังนั้นไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงก็ฝากพ่อแม่พี่น้องไม่ต้องตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะทุกอย่างยังปกติขณะที่รัฐบาลค่ะเบรกแผนกองทัพเตรียมปิดด่านชายแดนไทยกัมพูชาหลังเกิดสถานการณ์ตึงเครียดบริเวณช่องบกจังหวัดชายแดนภาคตะวันออกเมื่อทหารกัมพูชาเนี่ยเพิ่มกำลังและอาวุธหนักเข้าไปในพื้นที่พิพาทนะคะฝ่ายไทยเองไม่สบายใจค่ะก็เตรียมจะตอบโต้ด้วยการปิดด่านทั้งแนวแต่ล่าสุดนะคะรองนายกภูมิธรรมเจ้ากระทรวงกลาโหมได้ขอให้กองทัพชะลอการดำเนินการออกไปก่อนเนื่องจากกังวลว่าจะกระทบการค้าชายแดนและซ้ำเติมวิกฤตเศรษฐกิจไทยก็อยากให้รอการประชุมกรรมาธิการเขตแดนร่วมไทยกัมพูชาค่ะ มีรายงานระบุนะคะว่าพลเอกเตียเซยฮารองนายกและรัฐมนตรีกลาโหมกัมพูชาได้โทรหาคุณภูมิธรรมแล้วนะเพื่อร้องขอไม่ให้ปิดด่านขณะที่นายกแพทองธารเองก็มอบให้คุณภูมิธรรมได้หารือกับฝ่ายทหารโดยตรงค่ะ
ท่านผู้ชมฮะเรื่องนี้ผมอยากย้อนเวลานิดหนึ่งนะครับขอย้อนเวลาสัก20ปีในช่วงมกราคมปี2546ครับผมมีคำถามครับในช่วงเวลานั้นเกิดเหตุการณ์จลาจลนะครับและมีการเผาสถานทูตไทยที่กัมพูชานะครับและการตัดสินใจของนายกรัฐมนตรีสมัยนั้นดีมากครับพูดแล้วขนลุกนะฮะ เกิดเหตุการณ์ปุ๊บเราส่ง 430 ไปรับคนไทย ย้อนกลับมาตอนนี้22ปีฮะท่านเป็นที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีครับ ผมตั้งคำถามครับตอนนี้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ บทบาททหารชัดเจนนะครับ เป็นสุภาพบุรุษนะครับแต่ทหารเราต้องไปสู้กับคนที่เป็นนักการเมืองในต่างประเทศนะครับ ซึ่งท่านก็รู้อยู่แล้วว่าเขาเป็นคนยังไงนะครับผมตั้งคำถามครับท่านจะเอาประสบการณ์ของท่านที่เคยทำเมื่อ22ปีที่แล้วและเก่งมากและดีมากและประชาชนไทยจำได้ มาตัดสินใจในวันนี้และแนะนำนายกรัฐมนตรีอย่างไรครับ